สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการหาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารกันนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะลูก การหาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารจากคลิปที่แล้วก่อนหน้านี้เราได้เรียนไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร ทีนี้วันนี้เราจะมาหาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารกัน เด็กๆดูบนหน้าจอของเด็กๆนะคะ มีน้ำดื่มอยู่ด้วยกันทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย มีอยู่ด้วยกัน3แพ็คและแต่ละแพ็คมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด6ขวด จากรูปนะคะ เราเขียนแสดงความสัมพันธ์ของการคูณและการหารได้อย่างไรคะลูก เด็กๆยังพอจำได้ไหมคะ เราเขียนได้โดย3คูณ6เท่ากับ18 หรือ 18 หาร 3 เท่ากับ 6 และก็ 18 หาร 6 เท่ากับ 3 นะคะ มาดูก่อนเลยว่า3คูณ6นั่นก็คือจำนวน3แพ็คคูณกับจำนวนสมาชิกในกลุ่มนั่นก็คือ6ขวดได้เท่ากับ18นะคะ ต่อมาถ้าเขียนรูปแสดงความสัมพันธ์ของการหารนั่นก็คือจำนวนเต็ม18หารด้วยจำนวนกลุ่มก็คือ3แพ็คจะได้เท่ากับจำนวนสมาชิกในกลุ่มก็คือ6ขวด และอันต่อมานะคะ 18 จำนวนเต็มหารด้วยจำนวนสมาชิกในกลุ่มก็จะได้จำนวนกลุ่มเป็นคำตอบแบบนี้นะคะ เด็กๆพอจะเข้าใจใช่ไหมคะทีนี้เราสามารถหาผลหารเนี่ยนะคะ โดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารได้นะคะ เห็นไหมคะ เราหาผลลัพธ์ของตัวเลขทั้งหมดได้เลย ทีนี้เรามาดูค่ะ 16 หาร 2 เท่ากับช่องว่าง ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารเขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณได้อย่างไร ตรงนี้เราก็จะเขียนได้ว่า 16 หาร 2 เท่ากับช่องว่าง ก็จะต้องเท่ากับ 2 คูณกับอะไรได้จำนวน 16 นะคะ นี่คือเอามาเขียนเป็นการคูณ จากการหารเอามาเขียนเป็นการคูณนะคะ หาผลหาร 16 หารด้วย 2 ว่าเท่ากับจำนวนเท่าใด โดยหาว่า 2 คูณกับจำนวนใดเท่ากับ 16 แล้วเด็กๆคิดว่า 2 คูณกับจำนวนใดได้เท่ากับ 16 คะ เรามาดูสูตรคูณกันนะคะ ว่า 2 คูณกับอะไรได้ 16 2 คูณอะไรได้ 16 คะลูก 2 คูณ 8 เท่ากับ 16 เพราะฉะนั้นเราได้คำตอบแล้วนั่นก็คือ 2 คูณกับ 8 เท่ากับ 16 นั่นเองนะคะ ดังนั้น 16 หาร 2 ก็มีค่าเท่ากับ 8 เช่นกัน เพราะฉะนั้นเด็กๆจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ของการคูณนะคะ หรือความสัมพันธ์ของการหารตัวเลขนะคะ จะมีค่าเท่ากัน ต่อมานะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้นั่นก็คือการหาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารเนี่ย เราต้องหาจำนวนที่นำมาคูณกับตัวหาร แล้วได้ผลคูณเท่ากับตัวตั้งนั่นเองนะคะ ทีนี้แบบฝึกหัดของเราจะอยู่ในแบบฝึกหัดที่ 6.5 ค่ะลูก หน้า 11 ถึงหน้า 13 เด็กๆหยิบขึ้นมาแล้วเปิดไปหน้า 11 เลยนะคะ หาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร เรามาดูค่ะ ข้อที่ 1 8 หาร 2 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เขียนเป็นจำนวนนะคะ เขียนเป็นจำนวนคูณนะคะ ความสัมพันธ์ของการคูณ 2 คูณอะไรลูก ดูสูตรคูณ 2 คูณอะไรได้ 8 2 คูณ 4 ได้เท่ากับ 8 ดังนั้น 8 หาร 2 ก็ได้เท่ากับ 4 นั่นเองนะคะ ดูสูตรคูณประกอบไปด้วยก็ได้นะคะ ต่อมาข้อที่ 2 15 หาร 5 15 หาร 5 ความสัมพันธ์ของการคูณก็คือ 5 คูณกับอะไรได้ 15 5 คูณกับอะไรคะ ดูคำตอบแล้ว 5 คูณกับ 3 ได้เท่ากับ 15 ดังนั้น 5 คูณ 5 คูณอะไรคะ 5 คูณ 3 เท่ากับ 15 15 คูณหาร 5 ก็จะได้เท่ากับ เท่าไหร่ลูก ได้เท่ากับ 3 นั่นเอง ต่อมาค่ะ ข้อที่ 3 20 หาร 4 เขียนความสัมพันธ์ของการคูณ 4 คูณอะไรได้ 20 ลูก เอาดูนะคะ สูตรคูณ 4 คูณอะไรได้ 20 คะ 4 คูณ 5 ได้ 20 ต่อมา 20 หาร 4 ก็ได้เท่ากับ 5 เห็นไหมคะ ตัวเลขจะเหมือนกัน ต่อไปข้อที่ 4 48 หาร 8 ได้เท่ากับเท่าไหร่ นั่นก็คือ 8 คูณกับอะไรได้ 48 8 คูณกับ 6 ได้ 48 นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลบก่อนนะ เขียนไม่สวย 8 คูณกับ 6 ได้เท่ากับ 48 ดังนั้น 48 หาร 8 ก็ได้เท่ากับ 6 เช่นกัน เด็กจะเห็นว่าตัวเลขคำตอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคูณหรือการหาร มันก็จะมีความสัมพันธ์กันนั่นเองนะคะ ต่อมาในหน้าที่ 12 หาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร ข้อที่ 1 18 หาร 9 ได้เท่ากับเท่าไหร่ ก็คือ 9 คูณกับอะไรได้ 18 9 คูณอะไรได้ 18 คะลูก 9 คูณ 2 ได้เท่ากับ 18 ดังนั้น 18 หาร 9 ก็ได้เท่ากับ 2 เช่นกันค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 24 หาร 6 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ นั่นก็คือ 6 คูณกับอะไรได้ 24 6 คูณอะไรได้ 24 คะลูก 6 คูณ 4 ได้ 24 ดังนั้น 24 หาร 6 ก็ได้เท่ากับ 4 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 35 หาร 7 เขียนความสัมพันธ์ของการคูณก็คือ 5 คูณกับอะไรได้ 35 5 คูณอะไรได้ 35 คะ 5 คูณ 7 ได้ 35 ดังนั้น 35 หาร 5 ก็ได้เท่ากับ 7 เช่นกัน เห็นไหมคะ ตัวเลขความสัมพันธ์เหมือนกันเลย หาผลหารได้คำตอบเท่ากัน ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ ข้อ 4 56 หาร 7 56 หาร 7 ก็คือความสัมพันธ์ของการคูณ 7 คูณกับอะไรได้ 56 7 คูณอะไรได้ 56 คะลูก 7 คูณ 8 ได้ 56 ดังนั้น 56 หาร 7 ก็ได้เท่ากับ 8 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 24 หาร 8 ได้เท่ากับเท่าไหร่ เราอยากทราบ เราก็เอามาคูณนะคะ เอา 8 มาคูณกับอะไรได้เท่ากับ 24 8 คูณอะไรได้ 24 คะลูก 8 คูณ 3 เท่ากับ 24 ดังนั้น 24 หาร 8 ก็จะได้เท่ากับ 3 นั่นเองนะคะ เด็กๆเขียนตัวเลขทันไหมคะ ต่อไปหน้า 13 หน้า 13 มีสูตรคูณมาให้เด็กๆด้วยนะคะ ข้อนี้เขาบอกว่าหาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารเรามาดูนะคะ 21 หาร 3 นั่นก็คือ 3 คูณกับอะไรได้ 21 3 คูณอะไรได้ 21 คะลูก ไปดูสูตรคูณแม่ 3 3 คูณอะไรได้ 21 3 คูณ 7 ได้ 21 ดังนั้นตรงนี้เราก็ใส่คำตอบเลยค่ะ นั่นก็คือ 7 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 16 หาร 2 16 หาร 2 ได้เท่ากับเท่าไหร่ ก็คือ 2 คูณกับอะไรได้เท่ากับ 16 2 คูณอะไรได้ 16 คะลูก ไปดูสูตรคูณแม่ 2 2 คูณ 8 เท่ากับ 16 ดังนั้น 16 หาร 2 ก็ได้เท่ากับ 8 ต่อไปข้อที่ 3 30 หาร 6 นั่นก็คือ 6 คูณกับอะไรได้ 30 สูตรคูณแม่ 6 6 คูณอะไรได้ 30 คะ 6 คูณ 5 เท่ากับ 30 เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 5 ต่อมาข้อที่ 4 14 หาร 7 นั่นก็คือ 7 คูณกับอะไรได้ 14 7 คูณ 2 เท่ากับ 14 ก็ใส่ 2 เลยค่ะ เพราะฉะนั้น 14 หาร 7 ก็เท่ากับ 2 ต่อมาข้อที่ 5 40 หาร 5 40 หาร 5 ได้เท่ากับเท่าไหร่ เราไปดูสูตรคูณแม่ 5 ค่ะ 5 คูณอะไรได้เท่ากับ 40 5 คูณ 8 5 8 เท่ากับ 40 เพราะฉะนั้น 40 หาร 5 ก็เท่ากับ 8 นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ 36 หาร 4 ได้เท่ากับเท่าไหร่ นั่นก็คือ 4 คูณกับอะไรได้ 36 4 คูณอะไรได้ 36 คะ 4 คูณ 9 ได้เท่ากับ 36 ดังนั้น 36 หาร 4 ก็เท่ากับ 9 นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 7 ค่ะ 9 หาร 1 9 หาร 1 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 9 หาร 1 ก็คือ 1 คูณกับอะไรได้ 9 หรือ 9 คูณกับอะไรได้ 1 นั่นก็คือ 9 คูณ 1 ได้ 9 เพราะฉะนั้น 1 คูณ 9 ได้ 9 ก็คือ 9 หาร 1 ได้เท่ากับ 9 นั่นเองนะคะ ต่อมา 8 หาร 8 8 หาร 8 เหมือนกันเลย 8 หาร 8 ก็คือ 8 คูณกับอะไรได้ 8 คะ 8 คูณอะไรลูก ดูซิ 8 คูณ อะไร 8 คูณ 1 ได้ 8 นะคะ เห็นไหมคะ 8 คูณ 1 ได้ 8 ต่อมา ข้อที่ 9 ค่ะ ข้อที่ 9 56 หาร 8 56 หาร 8 ก็คือ 8 คูณอะไรได้ 56 8 คูณอะไรคะลูก 8 คูณอะไรได้ 56 อ่ะดู 8 คูณ 7 8 7 56 เพราะฉะนั้น 56 หาร 8 ก็ได้เท่ากับ 7 นั่นเอง ต่อไปนะคะ ต่อไปข้อที่ 10 72 หาร 9 ก็คือ 9 คูณกับอะไรได้ 72 9 คูณอะไรได้ 72 คะลูกดูสูตรคูณแม่ 9 9 คูณ 8 เท่ากับ 72 เพราะฉะนั้น 72 หาร 9 ก็ได้เท่ากับ 8 นั่นเอง เห็นไหมคะ นี่คือความสัมพันธ์นะคะของการคูณและการหารที่เราเอามาหาผลหารได้นะคะคำตอบก็จะอยู่ในข้อเดียวกันนะคะคำตอบก็คือคำตอบเดียวกัน ทั้งคูณและการหาร เด็กๆทำเสร็จไหมคะ ทันคุณครูไหมลูก ถ้าไม่ทันย้อนกลับไปนะคะ ไปดูเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ทบทวนดีๆ ตรวจสอบดีๆนะคะ เขียนให้ถูกต้อง แล้วก็อย่าลืมที่สำคัญทบทวนบทเรียนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ